เดี๋ยวใช้น้ำ140ผงชา17น้ำ140ต้มเกลือนิดหน่อย ผงชา ตื่นเต้นนะ ชาเขียวจากญี่ปุ่น นี่ดูหน้าตาน้องดิ17 กรัม ก็ เยอะได้อยู่นะ17 กรัมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองไปชงกัน ก็เป็น มัทฉะมิลค์เป็นอุจิมัทฉะเนาะ Double Rich สีก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกัน น้ำร้อนได้แล้ว ก็จะชงกับน้ำร้อนหรือว่านมอุ่นก็ได้นะ อันนี้เพิ่งลองทำครั้งแรกไม่รู้จะเป็นยังไง ก็ มาลองดู ข้างซองบอกว่าใส่น้ำร้อนอยู่ที่140ดูดีเลย แล้วเราก็มีอุปกรณ์ ตัวนี้ กลิ่นหอมค่อนข้างชัดเลยนะคะ เหมือนหอมมันหอมโทนถั่วนิดนึงนะ จากกลิ่นไม่มีความขมเลย หอมแบบมิวมิวนิดนึง เพราะว่าเขาเป็น คือเขียนซองว่ามัทฉะมิวอ่ะ ลองดู ประมาณนี้น่าจะได้อยู่ อุ๊ย สีสวยอ่ะ สีสวยไหม สีสวยเลย มัทฉะ